จบลงแล้วก็ผ่านกันไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ กับคอนเสิร์ต เดอะไรอัล ต้องบอกเลยครับว่า คอนเสิร์ตในครั้งนี้ นะฮะ บนเส้นทางคำว่าศิลปิน ตลอดระยะเวลา สาม ปีเนี่ยคือเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวคอนเสิร์ตแรกของ ไรอัล นะฮะ ที่สุดครับ ถึงแม้ว่าคอนเสิร์ต ครั้งนี้เนี่ย จะจบลง นะฮะผมเชื่อแน่ว่าครับความประทับใจ ความอิ่มเอม ความปลาบปลื้ม ความสุข ที่แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับครับ หลายๆคนหลายๆท่านครับ ที่ได้เข้าไปให้กำลังใจน้องทาง Big Hall Workpoint เนี่ย ใกล้ชิดติดขอบเวทีในครั้งนี้เนี่ย ความสุขตรงนี้ ความประทับใจตรงนี้ยังคลุกกลุ่น มิหายจากใจไปเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ผมเชื่อแน่ว่าครับความประทับใจในครั้งนี้ความสุขในครั้งนี้ที่ได้รับจากไรอัลกับคอนเสิร์ตเดอะไรอัลเนี่ย จะ ตราตรึงติดใจ อยู่กับแม่ๆไปตราบนานเท่านานแน่นอน นะครับ คอนเสิร์ตเดอะไรอัลในครั้งนี้ครับ ผมเองฮะ ให้มากกว่า คำว่าคอนเสิร์ตฮะ นะฮะ อันนี้คือต้อง บอกแม่ๆนะ อันนี้คือการวิเคราะห์ อันนี้คือการในมุมมองของแอดเอง ตัวกระผมเองครับ นะฮะที่ได้เห็น นะครับ จากสื่อต่างๆนะครับที่ได้เก็บภาพบรรยากาศในเรื่องของ คอนเสิร์ตของน้อง ในครั้งนี้ นะฮะ เราเก็บมาแล้วก็เอามาประมวลผลแล้วก็เอามาวิเคราะห์ นะฮะ กับคอนเสิร์ตเดอะไรอัลในครั้งนี้ นะครับทำไมครับ ทำไมผมถึงบอกว่า คอนเสิร์ตของไรอัลครั้งนี้มันมากกว่าคอนเสิร์ต นะฮะ หลายๆคนหลายๆท่านครับ ผมเชื่อได้ว่าแม่ๆอาจจะคิดเหมือนกันหรือว่าอาจจะคิดแตกต่างกัน นะครับแต่สิ่งที่เราสัมผัสได้คือ ความสุขที่ได้รับจากลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ เนาะ คอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับ ถ้าจะบอกว่าเป็น เหมือน อะไรนะ miracle นะครับหรือว่าจะเป็นเหมือน เอ่อเวที ละครเวที นะครับ ผมว่า ไม่น่าจะใช้คำพูดนี้ ผิดไป เนาะ เพราะ นอกเหนือครับ จากไรอัล จะขึ้นมาขับกล่อมร้องเพลงเพราะๆแล้วเนี่ย นะฮะ ในด้านการ entertain ครับแม่ๆโดยเฉพาะคอนเสิร์ตในครั้งนี้ได้โอ้โหต้องบอกเลยครับตัวแม่ตัวพ่อ ไม่ว่าจะเป็นวงการตลกวงการบันเทิงเนี่ย ขึ้นมาประกบ ขึ้นมา เป็นแขกรับเชิญ ให้กับไรอัลในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเท่งเถิดเทิงพันผู้แตก นะครับหรือว่าจะแม่สุรินทานะครับแม่ฮายอาภาพร นะครับแล้วก็ทางแม่สุนารี แม่ตั๊กสิริพรอยู่ยอดอืม เนี่ย แค่ฟังรายชื่อของแขกรับเชิญเนี่ย มันก็สุดแล้วครับ มันก็โอ้โหว้าวแล้ว ทุกคนครับล้วนแล้วแต่เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นศิลปินที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงครับมีประสบการณ์ นะฮะ มากมายเลยทีเดียว นะครับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับ ได้แขกรับเชิญที่มีคุณภาพ นะฮะ ขึ้นมาปูมุก นะครับขึ้นมา ประกบไรอัลแล้วก็สามารถดึงแขกในงานเนี่ย นะฮะ หรือว่าเพิ่มอรรถรสของความสุขตรงนี้ ให้แขกภายในงานเนี่ย เพิ่ม ขึ้นมากขึ้นมาอีก นอกเหนือจากฟัง ไรอัลร้องเพลงเนี่ย มันแง่ครับในเรื่องน้ำซุ้มน้ำเสียงของไรอัลกาจบัณฑิตเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วในเรื่องของเพลงครับทุกเพลงครับน้องร้องสุดจริงๆทุกเพลงครับน้องเอาอยู่จริงๆนะฮะแต่คอนเสิร์ตครั้งนี้ครับแม่ๆฮะคิดเหมือนกันไหมมันเหมือน คอนเสิร์ตแบบ ประหนึ่งควบคู่กับมีละครเวที นะฮะให้เราเพลิดเพลิน กันอีกด้วย บวกกับความสามารถของแขกรับเชิญแล้วนะครับแล้วก็มาบวกกับความสามารถของ น้องไรอันอีกเนี่ย นะฮะ ไรอันครับ ยอมรับเลยครับว่าน้องเก่งเสียงดีอยู่แล้วแต่อีกหนึ่งบทพิสูจน์อีกหนึ่งความเก่งกาจของไรอันนั่นก็คือคำพูดฮะ ปฏิภาณไหวพริบ นะครับคารม มุกอะไรต่างๆครับ มาต้องบอกเลยนะฮะว่า น้องสามารถ entertain นะฮะ กับแฟนเพลง กับ เอฟ ซี ด้านหน้าเวที ได้ดีมากๆบวกกับ มีศิลปิน ตัวแม่ นะฮะขึ้นมาปูมุกขึ้นมาปูเสือ นะฮะหยอดมุกตบมุกกันโอ้โห นะฮะ และมี ละครต้องเหมือนเหมือนละครเล็กๆนะครับ บนเวทีคอนเสิร์ต นะฮะน้องก็ทำหน้าที่ได้แบบดีเลยทีเดียวครับ สามารถเรียกเสียงปรบมือเรียกเสียงหัวเราะจากแม่ๆได้ดีมากเลยทีเดียวนะฮะผมถึงบอกว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้มันมีอะไรมากกว่าคอนเสิร์ตครับนะรวมไปถึงครับโมเมนต์นะครับแห่งความประทับใจอีกหนึ่งความประทับใจนะฮะที่เล่นเอาแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยถึงกับร้องไห้ตามนะครับในช่วงที่น้องไรอันเองได้พูดนะครับหนูเป็นแค่หนูดีใจที่เป็นความสุขเล็กๆในชีวิตของแม่แม่นะแต่แต่อะไรนะครับ คนเราเนี่ยได้เกิดมานะครับเจอกันได้เกิดมารักกัน แค่นี้ก็มากพอแล้วนะฮะกับสิ่งที่ไรอันได้พูดนะครับพร้อมกับกลั้นน้ำตาเช็ดน้ำตาบนเวทีครับก็เล่นเอาแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับในช็อตนี้ร้องไห้ตามหลายคนส่งเสียงครับแม่รักหนูนะลูกสู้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 จ้าหนูเก่งมากแล้วลูกไม่ร้องนะลูกนะครับหนูเก่งมากๆหนูทำดีที่สุดแม่รักหนูแม่รักหนูได้ยินเสียงตะโกนครับจากแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับขึ้นไปหาไรอันโอ้โหขนาดเราเป็นคนดูนะยังมีความรู้สึกว่าน้ำตาคลอไปด้วยปลาบปลื้มประทับใจไปด้วยครับนี่คืออีกหนึ่งช็อตอีกหนึ่งโมเมนต์ครับผมเชื่อได้ว่ามันจะอยู่ในความทรงจำของแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่ได้ชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้กันด้วยนะฮะเรื่องราวครับความประทับใจกับคอนเสิร์ตนะครับในครั้งนี้มันมีมุมมองเยอะมากๆครับแม่ๆนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้านะฮะเรามาคุยในเรื่องราวของความประทับใจความสนุกสนานสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนเวทีคอนเสิร์ตเดอะไรอันในครั้งนี้กันอีกหนึ่งอีกหนึ่งตอนอีกหนึ่งช่วงกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณกำลังใจดีๆจากแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่ผ่านกันเข้ามาเห็นคลิปนะฮะมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับกับสิ่งที่แม่ๆได้เห็นได้ชมได้เข้าไปให้กำลังใจดีๆกับลูกชายหน้าเวทีคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับแม่ๆเม้นพูดคุยทักทายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ